ชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์ ยืนยงดำรงมั่น
เป็นหลักไทยปราศจากภัยพิบัติอุปัตวันตรายทั้งสิ้น
ขอให้ประชาชนบนพื้นแผ่นดินไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่รอดนอนทุกข์ จงมั่งมีสีสุข ปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยพิบัติอุปัตวันตรายทั้งปวงเถิด
อิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด